พูดนะ
เฮ้ย
หุ่น โอ้ กลับกัน62คืบซื้อ62บ่ได้
เออ
กลับ26ครับพี่ครับ
โอ้
นั่นนะครับหลักฐานยืนยันมีครับพี่ผม
เออ 26พี่น้อง
เออ
เออ
โอ
โอ้หลัก้ฐานนี่ก็ได้
อันนี้ก็ซื้อ23บ่ได้กลับอีกบ่ได้ขึ้น
เออ ทั้ง26
ครับผมตั้ง26 62บ่ได้กลับครับอยู่ที่ครับผม
อ่ะ ป้าตัว เกือบมันแตกบนล่างตัวนี่
ทั้ง23 24แต่ว่าเสียแห้งตัวนี้บ่ได้กลับ
เออ โอ้23 26
23
26ความ
26พร้อม
โอ้
โอ้ได้ทุสนา
เออ
โอ้ ได้26ครับพี่ครับผม
โอ้ได้ตาราง
ได้ตารางครับ
อ่า
เห็นบ่
เออ
29 32โอ้
โอ้
เอาหลักฐานใน
เออ
FC เบิ่งแน่
6226พี่น้อง
ได้เด้อครับเด้อได้เนี่ยว่าท่านว่าเนี่ยเพิ่น
เออ เออ เอา
โอ้
ป้าทั่ว ได้26พี่น้อง
นี่26ได้อีก523ปัดโอ้
เออ
เกือบถึง3 ตัว
สามตัว โอ้
ผิดแต้มหนึ่ง โอ้
เออแต่ว่าได้แค่26
นับเงินเป๊ะเป๊ะ
หือ
ยกคนก็ได้อีกชาวบ้านก็ได้ ไปบอกนะครับเพิ่น้ไปบอก
โอ บอกคนหมดบ้านเลย
ได้เบิดบ้านครับ FC ผม
โอ้ เอารอติดตามน้ำกัน
ผิด ตัวเดียวคือ23บ่ได้ขึ้น24 นอกนั้นได้นับเงินเป๊ะๆ
เออ แต่ว่า26เข้าเต็มๆล่างด้วย
26เข้าเต็มๆล่างด้วยหลักฐานยืนยันมีให้
พี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม
ปะโทปะโทเอา
ไหนจะว่าบ่แม่นบ่ได้ดี
เออ เป็นยังไงพ้องว่านี่เป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
เอาใส่เฮานั่ง
กันครับผมเนาะ
ครับผมสิเขียนให้ตัวใด
มาแล้วครับผม
เลข ผีนาบอกนะครับ
อืม
เป็นพุ่มผีบอกเพิ่นครับพี่ครับผม
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมพี่ผม
อืม
สามตัวก่อนครับ FC ครับ
อ้าวมาลุ้นไปด้วยกัน อืม
โอ้เพิ่นไปนอนฝันอยู่บ้านหลังคุณเพิ่นว่า
โอ้ อืม
โอ้ โอ้สามตัว
อืม อืม
อืม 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 โอ้ 44บ่ต้องกลับเลยงานนี่
อืมเอา
โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้ตัดออกจาก4044ครับพี่
อืม
โอ้ โอ้ อืมอืมอืม44 54เอาสองตัวล่างบัดนี้ครับ
อืม
โอ้ อืม
อืม
อืม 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 เออเออ คือ44กับ54นี้เป็นบน20 16
โอ้เอามือ
โอ้
โอ้
โอ้เอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ FC ครับผม
เออ
อืม
มา
ครับผมเอา ลง ชอบส่วนตัวพ่อโง้นเพิ่นจะวงให้ครับ เป็นมาเลขตัวบน 44ครับ FC ครับผม แล้วก็20 16โอ
อืม้
เอา เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆครับ FC ครับผม เอาเบิ่งคักๆเลยครับได้เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม นะครับเนาะ เอาหมุนกล้องน้ำกับท่านครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อ อ้าวเห็นชัดๆเลยครับ FC ครับผมชัดเจนแล้วนะครับเลขของพ่อโง้นมี044ตัด2ตัวมี44มี54ครับ
อืม
โอ้ตัวชอบในใจคือ44ครับ แล้วก็2ตัวล่างคือ20กับ16มี25 18 20 16ด้วยครับเด้อ FC ครับผม เอา สุกๆมันๆกันเลขพ่อโง้นเลขฝันผีนาบอกมือเลขชุดนี้นอนอยู่บ้านหลังนั้น
อืม
ผีบ้านมาบอกครับ เพิ่นว่าผีบ้านมาบอกเพิ่นนะครับเด้อ
อืม
แคปหน้าจอครับ FC ครับผม โศกมันลำด้วยครับ
เอาสามตัวก็คือ 44เนาะ
FC ครับผม แน่น
สามตัวก็คือ044พี่น้อง แล้วก็44นั่นแหละ แล้วก็20อืม
เออ
โอ้ยเสียใจแห้ง
อืม อ่ะ
เขียนชัดๆกัน
อืม โอ้
อืม
สามตัว044อย่าลืมตัดได้พี่น้องเด้อ04 44นั่นแหละ เน้น พ่อบอก เพิ่นเน้นให้44
อืม เดี๋ยว โอเค
อืม เนาะ
ครับ เห็นชัดนะครับเนาะ FC ครับผมบาทนี้044 44 54 2518 2016ครับ FC ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ FC ครับผม สุขๆมันมานับลำด้วยๆเด้อ FC ครับผม เห็นไหมเห็นไหมงวดที่แล้ว26 24เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม จับพ่อจับ เอาพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียว044ครับผม
ครับ
อย่าลืมตัดเอา04 44เนาะ
ครับ ครับผมสุกๆมันๆครับ
เนาะ2016เนาะชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาเฮงๆปังๆทุกท่าน พี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะ ชุดเต็มได้พี่น้องเด้อสำหรับพ่อโง่นครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่าน เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานครับผมเนาะ2044 16ครับชุดเน้นคุณพ่อและพี่น้องเนาะ3ตัว044ครับผม เฮงๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ